มาครับ มาเริ่มกัน ดูวิธีการ ทำเสื้อโนวานะครับ เพื่อให้รถมัน วิ่งดีขึ้นกว่าเดิม standard โรงงานนะครับ ก็จะมีแยงเสื้อขัดลื่น pot ยกไอดีไอเสียนะครับ ตามที่คำนวณไว้นะครับ หลังจากที่ทำการแยง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดู ทิศทางการไหลของอากาศนะครับ โดยการใช้น้ำนะครับ ในการ จำลองเหตุการณ์อากาศไหลเข้า วิ่งไปทางไหน วิ่งยังไงไปยังไงนะครับก็มา test ดู ว่า ตามที่เราต้องการไหมนะครับ ก็อันนี้การ test โดยใช้น้ำนะครับ มาเริ่มประกอบกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบ เสื้อใส่ลูกสูบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ฝา นี่ไปบีบซีซีมาใหม่นะครับ เอาเป็น 11 ซีซีนะครับฝา ลูก 53.5 มิลนะครับ ลูกก็เบอร์ 150 นะครับของโนวาตรงรุ่นนะครับ ก็จะประกอบ กันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอน เสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ